น้อยมาขวางหน้าไปแล้วตอนนี้ครับ
อุ้ยตายจริง ไม่ทราบว่าพี่นางกำลังจะเสด็จไปไหนเหรอเพคะ
ฉันจะไปเข้าเฝ้าเจ้าพี่อนุรักษ์หลีกทางไปได้แล้ว
โอ้ย เห็นที่คงยากหรอเพคะพี่นางเพราะว่าตอนนี้เจ้าพี่อนุรักษ์ กำลังหลับอยู่เพราะว่าเจ้าพี่นั้นเพลียมากออกแรงมากไปหน่อยถ้าหากว่าพี่นางมีธุระอะไร คุยกับหม่อมฉันได้เพราะว่าหม่อมฉันกับเจ้าพี่อนุรักษ์ก็เปรียบเสมือนคนคนเดียวกันเพคะ
พี่ศรีวิกา ฉันไม่มีเวลาที่จะมาเสวนากับเธอมาก ที่ฉันมาในครั้งนี้ จะไปเข้าเฝ้าเจ้าพี่อนุรักษ์ เรื่องของเสด็จพี่อนุรักษ์โดยมีเธอกับพี่ชายเธอเป็นต้นเหตุ
ตายจริง นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ พี่นางก็ร้อนรน เพราะว่า รู้ว่าชู้เนี่ยจะอยู่ในเมืองนี้ไม่ได้ ก็เลยร้อนรน มาขึ้นเฝ้าผัว เพื่อมาขอร้องให้ผัวมีชู้อยู่ต่อใช่ไหมพี่คะ
ปากดีนะ
ต้องตบสั่งสอนแล้ว
จะบ้า
เอาแล้วครับ
มา ได้ไหมเนี่ยคะ
เธอสิปิดประตูทำไมรับรู้หลีกหลบ ไม่ยอมให้เราเข้าพบ
ไม่ให้ทำไม
ทั้งปัดซบอวดตา นางเมียน้อย ร้อยเล่ห์
ทำไม
มึงใช้ เสน่ห์มายา
เปล่านะคนสวยแท้ๆ
ตรงไหนฮะ
ดูหรือแม่นางกษัตริย์แม่ช้างปากจัดเสียจริง
ทำไม
อุ้ยหล่อนคงกลัวนะว่าผัวนะเนี่ย
ตายแล้ว
หล่อนจึงได้วิ่งเข้ามาหา จะเปรียบเธอ ให้แน่ๆเธอเหมือนหอยแก่ส่งกิน
พูดผิดหรือเปล่า
ส่วนฉันนี่หอยหัวหิน ยังมีคนกินคนค้า ยังเธอนะแค่หอยของและอย่าคิดมากองราคา
อ๋อ ปากดีนะใช่ไหม
นะคะ โถ่ยอมไม่เยอะแล้วคิดว่าจะยอมเหรอ
กระทบกระเทียบเปรียบไป สงสัย หล่อนเคย
มา
ขายหอย ไอ้หอยอย่างนี้คงมีไม่น้อยสำหรับไอ้หอยยังว่า
เลิกแล้ว
เที่ยวหาของไปเร่ขาย จนเสียตั้งหลายตลาด เธอคง แช่แม่กระดาษตามศูนย์ตลาดการค้า พอเจอลูกค้าประจ นั่งยำนอนยำกันไม่หยุด
ปากดีนะคะ
ฉันอยากจะขอพิสูจน์ กับพี่มนุษย์นากา
ทำไมพี่ตู่ยังไง
ปรบมือให้เมียหลวง หน่อย
มองรู้เลย ที่ตบมือในผัวมีเมียน้อยหมดเลยเหรอ
ปากดี
อ๋อนี่หาเสียง
แน่นอนต้องเล่นพวกหน่อย
อ๋อ ขอกำลังใจหาพวก
ใช่
ไม่เชื่อเราจะไม่มีพวกเมียน้อยอยู่นะขอด้วยขอด้วย
อ่ะ
ขอ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เสียงปรบมือ
โอ้โห
ให้เมียน้อย
โอ้โหแค่ท่าหาเสียงก็จะช่วยแล้วเนี่ยฮะ
น้อย
โน่น หัวมึงอยู่โน่นโน่น
ก็ มีพวกพิพาทครับนี่
ไม่เป็นไรเพื่อนผัวยังช่วยอยู่ทั้งวงเลยทีนี้
ว่ายังไงหาเสร็จแล้วใช่ไหม
ไง หาแล้ว
ปรบมือให้เมียหลวงหน่อย
โอ้
จะกบ
จำไว้ก่อน
อีหอยขึ้นนะ
โอ้โห นี่ครับ ชมการแสดงไปเลยครับพี่น้องอ้าวเย้
ไปไหนกลับมานี่นะ
เสียงร้องของนาง